สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกบัวดอกเล็กๆน่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะ ซึ่งความพิเศษของเขานะคะ ในส่วนของชิ้นงานในรูปแบบนี้สามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะฐานเหรียญก้นเปิดในรูปแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ กรรไกร แหนบ หรือว่าคีมจับค่ะ แล้วก็ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์สองหรือว่าขนาด สิบสอง มิล จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหน สีสันต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว ยี่สิบแปด นิ้ว จำนวน สาม เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ เราไปเริ่มต้นการพับกันเลย เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันค่ะ จัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ สาม เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสาม ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อนหนึ่งเส้นเหลือไว้สองเส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวเข้าหาตัวทุกเส้น เส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่สองทางด้านขวา นำเส้นที่สองทางด้านขวาคล้อง เส้นที่หนึ่ง สุดท้ายเส้นที่สามค่ะ สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่หนึ่ง แล้วดึงปลายเส้นที่สองลอดผ่านเข้ามาจากนั้นดึงให้กระชับ โดยลักษณะมุมตรงกลางจะเป็นมุมนูนสูงขึ้นด้านบนในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานหก โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่ชี้เข้าหาตัวให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่สองฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบน พับเฉียงลงมา ด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่ง ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และกดบีบให้แน่นทุกมุมค่ะ การทำในรูปแบบนี้นะคะ จะทำให้เราทำในส่วนของขั้นตอนต่อไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสามเส้น โดยเรียงจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งเพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาทับเส้นที่หนึ่ง สุดท้ายเส้นที่สามนำมาทับเส้นที่สอง เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบสามเส้นแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้งสามเส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไป แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ สุดท้ายเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบสามเส้นแล้ว ต่อไปนะคะ ริบบิ้นที่เหลือด้านบนสามเส้นตรงนี้เราจะลดให้เหลือเพียงแค่สองเส้นเท่านั้น ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับค่ะ จับวางลงไปเลย จากนั้นสองเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับ ให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆดึงให้กระชับค่ะ สุดท้ายเส้นที่สองในการสอดเพื่อนๆจับมาเลย สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สองฝั่งซ้ายที่ติดกันปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เมื่อทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อแนวเส้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ หยิบขึ้นมาด้านบนเลยจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่หนึ่งและเส้นที่สองพาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สองที่นับ เราก็ทำในรูปแบบนี้วนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ครบสี่เส้น ต่อไปเส้นที่สองนะคะ จับขึ้นมาด้านบน แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้าย เส้นที่สามค่ะ ทำแบบเดียวกันค่ะ และสุดท้ายเส้นที่สี่ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นแล้ว ต่อไปนะคะ ริบบิ้นที่เหลือด้านบนสองเส้นตรงนี้ เราจะทำการสอดเก็บค่ะ เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว จากนั้นสอดปลาย เก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปนะคะ ก็คือช่องนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆดึงให้กระชับเลย แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองเส้นสุดท้ายในการสอด จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สองทางด้านซ้ายที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วเพื่อนๆนำเหรียญมาใส่เลยค่ะ หรือจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก แบบนี้นะคะ และเมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บริบบิ้น เริ่มต้นการสอดนะคะ หยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่านสองเส้นทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปเราทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปเลย เมื่อทำเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ และเมื่อแนวเส้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการทำมุมกลีบ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมมาทางด้านหน้า ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องทางด้านขวา จะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่ แล้วก็สอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องทางด้านขวา แล้วให้ลอดผ่านตรงช่องด้านหน้าเส้นที่เราทำแบบนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะการสอดลอดเข้ามาสองช่องในรูปแบบนี้ ให้มาโผล่ตรงส่วนของด้านหน้าเส้นที่เราทำนะคะ จากนั้นดึงให้กระชับแค่พอประมาณอย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ แบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปในการทำเราทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ทำในรูปแบบเดิมบิดอ้อมมาทางด้านหน้าปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาเส้นที่เราทำ และบังคับปลายเส้นให้โผล่ด้านหน้าเส้นที่เราทำอยู่ แบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับแค่พอประมาณเหมือนเดิม เส้นต่อไปก็ทำวนขวาในรูปแบบเดียวกันวนไปเลยค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปดึงให้กระชับ พร้อมกับจัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ ค่อยๆจัดระยะมุมวนไปเรื่อยๆนะคะ และเมื่อได้มุมกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบบัวด้านข้าง ให้เพื่อนๆจับตรงส่วนของหน้าดอกขึ้นในรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับตรงส่วนของมุมกลางเส้นนะคะ ยกมุมโค้งขึ้นด้านบน จากนั้นบิดแนวเส้นกลับเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะกลีบทรงกรวยแหลม แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาจะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่ สอดให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดเท่านั้นค่ะ แบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้กลีบด้านข้างแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปในการทำเราจะทำวนไปทางด้านซ้าย ต่อไปเส้นที่สองค่ะ จับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิม แล้วก็บิดแนวเส้นเข้าไปด้านใน และยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องทางด้านขวาเหมือนกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเลย เส้นต่อๆไปก็ทำแบบเดียวกันค่ะ ลักษณะการบิดโค้งเส้นริบบิ้นเหมือนกันทุกๆเส้นค่ะ ปะขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดความยาวของแนวเส้นริบบิ้นในคลิปนี้สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความต้องการค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มต้น การสอดเก็บในส่วนของแนวเส้นริบบิ้น แต่ว่าข้อควรระวังค่ะ วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญ กลีบไหนที่เพื่อนๆต้องการทำในการสอดเก็บ ให้เราดึงให้กระชับก่อน แบบนี้นะคะ ในส่วนของปาปาจะทำตรงส่วนของมุมกลีบด้านบน ปาก็ดึงตรงส่วนของปลายเส้นที่เราได้สอดมาค่ะ ดึงย้อนลงมาให้กลีบแน่นกระชับก่อน จากนั้นมือซ้ายประคองกลีบที่เราทำไว้ และโค้งปลายเส้นนะคะ ไปฝั่งตรงข้าม จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา จะเป็นช่องที่ติดกับแนวเส้นที่เราทำอยู่ก็คือช่องนี้ สอดปลายเส้นให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดเท่านั้น เพื่อจะได้ในส่วนของมุมกลีบที่แน่นค่ะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปเลย สังเกตได้ว่าปลายเส้นจะโผล่เข้าไปในกลีบ ใช้แหนบ ทวิเซอร์ หรือว่าคีมหนีบค่ะ ดึงปลายเส้นออกมา มือนี้ประคองไว้นะคะ จากนั้นดึงแนวเส้นให้กระชับ ในรูปแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เพื่อนๆจะทำวนขวาวนซ้ายได้หมดเลยแล้วแต่ความถนัด แต่ว่าในส่วนของปาปจะทำวนซ้ายนะคะ กลีบที่เราต้องการทำดึงย้อนลงมาให้แนวเส้นกระชับ ให้กลีบกระชับแล้วก็ประคองมุมกลีบไม่ให้เคลื่อน โค้งปลายเส้นไปฝั่งตรงข้าม สอดเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาเหมือนเดิม ปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับเช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นต่อไปก็ทำในรูปแบบเดียวกัน ขั้นตอนนี้เพื่อนๆอย่าดึงกระชากแรงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ในส่วนของมุมกลีบดูไม่สวยค่ะ กลีบต่อไปก็ทำในรูปแบบเดิมเลย เมื่อทำได้ครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับอีกครั้ง ดึงเพียงแค่เบามือนะคะ จากนั้นตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนแล้วแต่ความถนัด วิธีการตัดให้ง่าย ให้เพื่อนๆใช้นิ้วมือฝั่งซ้ายนะคะ นิ้วชี้และนิ้วกลาง หนีบปลายเส้นที่เราจะตัดนะคะ ยกมุมขึ้นด้านบนเพียงแค่เบามือ จากนั้นนำปลายกรรไกรมาวางแนบติดชิดมุม จากนั้นก็ตัดออกได้เลย แบบนี้ค่ะ การตัดเก็บในรูปแบบนี้จะทำให้ในส่วนของมุมนะคะ ดูสวยเรียบมากยิ่งขึ้นค่ะ จะมองไม่เห็นตรงส่วนของปลายเส้นที่เราตัดออกเลยค่ะ และเส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดิมเลย ตรงส่วนนี้นะคะจะเป็นเทคนิคส่วนตัวของป้าเอง เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และปาขอเพิ่มเติม เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้าย ให้นำเหรียญมานะคะ แล้วก็สอดเหรียญเข้าไปตรงส่วนของด้านใต้เหรียญ เอ่อ ด้านใต้ฐานตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกบัวดอกเล็กๆ น่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ